สวัสดีครับ มาทำอะไรครับวันนี้ทีมงานคุณภาพ
วันนี้มาทำบุญตักบาตรค่ะ วัดอุทยานหลวงปู่ศิลา
หลวงปู่ ศิลาเนาะพระมหาศิลา วันนี้เรามาทำกับทีมงานคุณภาพเราเนาะ วันนี้ทีมงานคุณภาพเรามาไม่ครบ
ค่ะขาดใคร
ขาดหลายคน
ขาดตัวตึง
เออขาดตัวตึงหลายคน
เอาไอ้ายไปเลย อยากอยากมาตึงตึงไปแล้ว
ผุนผุนแล้วอย่างรอบไปผูละ
บอก
เราจะไปบูชาอย่าง <laughs> เราหาหม่องบูชาอะไรพี่ตุ้ม
แล้วของไหนออกมา ฮะ
ฮะ ยังท่านเปิดเออ พี่ตุ้มเราเหลียวหาหม่องบูชาได้นะ ผุนผุนไปฮอดผุนแล้วผุน
ถามมาผิด
เออ เอาทุกท่านบรรยากาศเด้อช่วงเช้าวันนี้เนาะเดี๋ยวสักหน่อยเราจะไลฟ์สดให้ชมนะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เรามาละทำบุญตักบาตรยามเช้าวันนี้ที่วัดหลวงปู่พระมหาศิลาเด้อนี่ไงทีมงานคุณภาพเราอยู่ฝั่งทางนี้หมดเลย ทำงานคุณภาพอยู่ฝั่งทางนี้ เฮ้ยเป็นไงเอาน้ำบ่
มอจะไปเหี่ยว
ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้
ของน้ำไม่อยู่ฝั่ง
เอาบ่ คนเยอะอยู่ครับ คนเยอะอยู่นะวันนี้นะ
อยากมาหาพวกเราเด้อ
พี่ติ๋มแสดงว่าปู่อยู่อยู่เพิ่งสิออกมาอยู่
อยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาถวายต้นเงินเลย
เออ บรรยากาศวันนี้เยอะเลยท่าน